กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อันนี้เราจะมารีวิวปืนบีบีกันนะครับ นี่คือตัวกล่องนะครับ อันนี้ผมเอามาตั้งโชว์ อันนี้ไว้ใส่ปืนนะครับ
ลองใส่ให้ดูด้วยดิเดี๋ยวกูถ่าย นี่นะครับ
ถ่ายดีๆนะ ไม่เห็นนะ นี่นะครับ
นี่ครับ
ใส่อย่างนี้
ใส่ครับ
แต่อย่าไปหาพกมาตลาดนะครับ โดนตำรวจนะครับ
ใช่ครับ
มันไม่ผิดกฎหมายนะครับ แต่ทำให้ผู้อื่นตกใจเป็น
แสงตรงแสงหน่อย แสงมันมองไม่เห็น มันดำ
นี่นะครับใส่เรียบร้อย
นี่นะครับ
แล้วก็จะมีแมกกาซีนในกล่องเขา
เขาจะแถมมาให้นะครับ 2 อัน
จะแถมมาให้2 อัน แล้วก็
ลองใส่ให้ดูด้วย ลองใส่ให้ดู นี่นะครับ
เดี๋ยวผมจะบอกถ้าเกิดอันเนี้ย มันเป็น กันความปลอดภัยว่าให้ตรงนี้มันชักได้เผื่อ มันยังมีแก๊สค้างอยู่แล้วมันลั่น อาจจะมีลูกค้างอยู่ เราไว้ตรงนี้ มันก็จะชักไม่ได้ละ เราไว้อย่างนี้ ชักได้ แต่ผมไม่อยากชัก
นี่ครับ ฟังเสียงนะครับ
ถ้าเกิดอัดแก๊สจะ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึง
มันจะเสียงดังหน่อยนะครับ
ปัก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 
ลองใส่แม็กให้ดู ตานี้เราก็จะลองใส่แม็กให้ดูนะครับ
แป๊บนึงนะครับ
ดูซิมันจะเป็นยังไง
อันนี้ตรงนี้มันจะถอดได้มาล้างเวลายิงเสร็จนะครับ เดี๋ยว
นี่
แป๊บนึงผมเช็คนี้ก่อน โอเคยังอยู่ดี
โอเคครับใส่แม็ก
ใส่แม็ก ฟังเสียงนะครับ
โอ้โห
อย่างกับปืนจริง
ย
น้ำหนักเลยนะครับ
โคตร ลองวางไว้
น้ำหนักทั้งหมด
นี่นะครับ ทั้งหมดกี่พันครับ
กระบอกนี้ 1,000 กว่าบาทครับ
รวมกล่องด้วยนะครับ รวมแม็ก2 อันนะครับ แล้วก็กระบอกปืนนะครับ
แล้วก็ปอกแล้วนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ รวมน้ำหนัก
ซื้อจากที่ไหนครับ
สั่งใน Lazada หรือไปซื้อตามร้านปืนก็ได้ อันนี้มันรวมน้ำหนักทั้งหมด1 กิโลกรัม อันนี้เป็นปืน1911นะครับ
อันนี้ยิงคนตายได้ไหมครับ
ได้ครับ ถ้าเกิดใส่ลูกปลาย
นี่นะครับ นี่ ดูนะครับ ดู โอ้โห ดู เอาดูลาย เอาดูลาย
โอ้ยโคตรดีเลยจะเก่าๆเลยนะครับ
นี่นะครับ ลาย มองไม่ เฮ้ย มองไม่เห็น นี่ครับ โอ้โห ลายสวยเหมือนปืนจริงนะครับ เอาไปขู่เพื่อนอย่างนี้ก็ไม่เอานะ
แต่
เพื่อนไปฟ้องตำรวจแบบ โอ้โห
จบการชีวิต
นี่ครับ นี่ครับ ลายสวยมากเลยครับ ลายสวยมาก
แต่อันนี้มันถลอกมันจะเป็นปกติของสีและสีมันจะหลุดลอกนะครับ
ใช่ครับ พอยัง
ดู ตรงนี้ถ้าเกิดเราชักปุ๊บ ดูนะ
ดูนะครับ ชักครับ ดู เอาไปหน่อย เข้าไปหน่อย
เป็นไง
นี่ครับ โอ้โห ให้ดูด้านในได้นะครับ ดูไหม
ตรงนี้มันจะเป็นทอง ตรงนี้มันจะเป็นทองแดงนะครับ
นี่ครับ ทองแดง
ตัวส่วนอันนี้ก็จะเป็นทองแดงเหมือนกันนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเหล็ก แต่ใส่ลูกปลาย ยิงไปบ่อยๆมันจะพังง่ายกระบอกมันจะหลวม
ใช่ครับ นี่ครับ
นี่ครับลูกปลาย ผมไปยิงในบ้านนะเอาไปยิงคนตายหานะ
นี่ครับ
มันแรงนะ
หนักอยู่นะครับเนี่ย
แต่
หนักเหมือนปืนจริงเลยครับ แต่ถ้ายิงมันก็ปึ้งปึ้งปึ้งแบบไอ้นี่ครับ
ไอ้ตรงนี้มันก็เวลายิงปุ๊บอัดแก๊สแล้วก็ชักไอ้ง้างนกมันอย่างนี้แล้วก็ปึ้งตีแก๊สออกแก๊สก็จะนี่ ชักกลับอันนี้ก็ง้างนกก็ยางอีกปึกปึกปึกไอ้แก๊สก็จะออกข้างหลังมันชอบมากเลยมันยินมือสบาย
เวลายิงนี่โอ้โหมันมือนะครับ ไปซื้อได้นะครับจาก Lazada หรือร้านซื้อปืนทั่วไปนะครับ
ราคา 1,000 กว่าบาทถึง 2,000 กว่าบาทนะครับอย่าพึ่ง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 กดสิ คือ อันนี้มันของ ปืนบีบีกันมันก็
นี่นะครับ ถ้าหาอันนี้มาเนี่ย ใส่ปืนไปครับ มันจะเหน็บเอวได้ด้วยนะครับ แต่ต้องไปหาเชือกเอาเองนะครับ เขาไม่ได้แถมมาให้
นี่มันแถมนี่มันเหน็บไว้ได้นี่มันจะมี
อ๋อครับครับผมมองไม่เห็นครับ
แล้วก็ต้องขอกราบตัวลาไปแค่นี้นะครับขอบมากครับ